อืม โดนดุแล้ว อืมไปยื่นหน้ายื่นตาให้ลุงจอนนี่ เขาก็วากใส่ดิ อืม นะนะนะ ฉันบอกว่าอย่าเล่นอีก ฉันบอกว่าอย่าเล่น อืมยังไม่ฉันเจ็บอ่ะอืมผมลืมตัวครับผมรักตานะอืมโอเครักก็รัก อืม ไปเลยนะอืม อย่าเล่น อย่าไป เล่นหูเล่นตาลุงจรเขาอืมไปละ วันนี้แดดเปรี้ยงครับทุกคน พอดี กอล่ามเขากวนลุงจร เอาหน้าไปยื่นแล้วก็แลบลิ้นปิ้นตา เขาก็เลยวากใส่ ฉันไปละมันจะเสือละ เสือเสือไปข้างในเดี๋ยวไปกินข้างใน กินข้างในมากินข้างในเร็วเดี๋ยวมากินข้างในมาเร็วเร็วเร็วมานี่ เอามานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วมานี่เดินมาเดินมา มากินนี่ มากินนี่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอามากินนี่เร็ว มากินได้ จะเสือมากินตรงนี้เพราะว่า ก็ล่ามันเห็นไงเอากิน พาจะเสือมากินนี่หมามันหันเนี่ย หมาอยู่ในรถมันชอบซองมัน เดือด นี่ฝากให้แม่จะเสือนี่ด้วยน้ำยาอาบน้ำหมา อ่าอ่าจ้ะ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  กินเลยกินเลยเอากอดนะกอดนะเขาต้องกอดนะอืมถ้าไม่กอดก็ยังไม่กินอ่ะกินเลยกินเลยกินเลย อืม กินเลย วันนี้มากินบ้านยายทุกคน พอดีปกติจะกินตรงหน้าบ้านใช่ไหม ก็ล่ามมันชอบตะกุยตะกายรถอ่ะผมก็เลยพามากินตรงนี้ แม่เขาไปทุ่งแล้วครับแม่ วันนี้แดดดีครับวันนี้ เออแรงอะตก เขาก็เลยไปทุ่งไงไปทุ่งนาไง เอาไปเก็บเห็ดกันอ๋อสวัสดี อ๋อแดดออก แม่จะเสือไปเก็บเห็ด อ่ะกินเลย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  เกี่ยให้ เกี่ยให้ กินเยอะๆเลย นะทุกคน เนี่ยถ้าผมกินตรงหน้าบ้านนะ ก็ล่ำ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เมื่อกี้ขับมาก็กวนกวนลุงจร กินเยอะๆ อืมอืม เออนะ ตอนนี้เสือก็กินครับทุกคน เมื่อกี้เขารอให้ผมกอดอยู่ ตอนนี้เขาก็กินเยอะ ก็จะไม่มีกระดูกเลย มันก็จะเป็น มีตับ มี อ่า เนื้อไก่ ผสม ผสมกัน ส่วน คุณนายกับ จอนนี่ก็กินแบบนี้ แต่นะเขาจะลีลาหน่อย แล้วแต่เขาหิว เด็กๆเจ็ดประจันบานก็จะทำอีกแบบหนึ่ง โอ้วันนี้กินได้เยอะ กินเยอะมากเลยทุกคน นะ อาหารอร่อย กิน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 ให้หมด กินให้หมด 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 กินเยอะเลยครับผม เสือกินหมดเลยอะ <laughs> วันนี้กินเกลี้ยงเลย โอ้ ดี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  โอ้เสือกินข้าวด้วย โอ้ฉันดีใจ ทำมาให้กินหมดเลย โอ้ เวลาเราทำอะไรมาแล้วป๋ากินหมดแล้วดีใจนะทุกคน อืม อืมอร่อยใช่ไหมอืม โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเลย น้ำนี่กินน้ำด้วย กินน้ำด้วย เก่ง เก่งเก่ง กินน้ำด้วย แล้วเข้าบ้านนะ เข้าบ้านใช่นะ ฉันกลับแล้วนะ ฉันกลับแล้ว โอเคนะ กลับแล้ว เดี๋ยวเขาก็เข้าบ้าน เพราะว่าประตูเขาเปิด ไปแล้วเสือ ไปแล้วเยอะ เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เอามาเลยมา โน้กับนำโชค ตาเห็นนะ โน้นำโชคคอมเมนต์กันใช่ไหม ถ้าอยู่ตรงนี้ระวังให้ดีนะ ไปตรงนั้นตรงนี้มันแดด แดดมันแดดไปตรงนี้ เดี๋ยวก่อนไม่เล่นก่อน ที่มาที่มาวิ่งมาก่อนเลยนะ เมื่อกี้ตามมาแจ็คสันมานี่แจ็คสัน แจ็คสันมานี่เลย แจ็คสัน แจ็คสันมานี่แจ็คสันจะกอดแล้วนะจ๊ะ แจ็คสันมาเร็วฮัลโหล แจ็คสันมาแล้ว ตามมาครบกันหมดแล้ว น้องโชคกำลังถ่ายอยู่หญิงน้ำตาลน้ำโชคหญิง โน้โน้ออกโน้มาเลย โอเค ถ่าย อะไรโน้ เป็นของเธอ ฮะ น้ำโชคมานี่น้ำโชคน่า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  โน้ น้ำโชคมานี่น้ำโชคน้ำโชคมาตานี่โน้เธอนี่ โน้ น้ำโชคมานี่น้ำโชคนี่มาตานี่มานี่โน้ น่าโน้เธอเป็นไร น้ำโชคมานี่ น้ำโชคมาตานี่มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วอยู่ไหนล่ะ น้ำโชคอยู่ไหน โน้เธอนี่ ไปกินสมุนไพรแล้วไปกินสมุนไพร อืมมีเข่ามีเข่า มีเข่านั่งลงดิมีเข่านั่งลง อืม อืมเข้ามา แจ็คสันฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่แค่สันนั่ง แจ็คสันนั่งสมาธิน้ำโชคมานี่ โน อะไรน้ำโชคมานี่น้ำโชค อะไร มีปัญหาอะไรใครมีปัญหาโนฉันเห็นเธอหลายรอบแล้วนะ เธอเขม่นเลยกับน้ำโชค อืมหนูจะมาหาหมัด หมัดอะไร อืม เขม่นกัน อย่าไปโกรธน้องนะรู้ไหม อืม โน อะไรของเธอโน นั่งลงนั่งลงน้ำโชคนั่งลง นั่งลง นั่งลง พี่มา สีใครอะนุ มามาเธออย่าตั้ง มาสิ ไอตัวด้วง ตัวด้วงโอ้แจ็คสัน แจ็คสันฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวดูก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ หญิง ที่สองอะไร ที่สองอะไร นั่งกันนั่ง นั่งกอดแจ็คสันอยู่ทุกคน ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจตายละ ชื่นใจตาย กอดอืมเดี๋ยวกัน โน ไม่เห็นเธอเลย นำโชคนะฮะ นะโน อืม นำโชคไม่ค่อยเชื่อฟังไงเราก็เลย ไม่พอใจ เก็บนำโชค อืม หญิงไม่หญิง โนเขาชอบเป็นอย่างนี้แหละ โนโนหญิงของเรา แม็กกี้ แม็กกี้ตักกอดแม็กกี้ยัง แม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้อยู่ไหนอะ แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้ไปไหนอะ น้องหญิง แม็กกี้ไปไหนแล้ว แม็กกี้ไปไหน แม็กกี้ แม็กกี้อยู่ไหนเนี่ย ตอนเรียกตั้งนานแล้วนะทำอะไรอยู่ หืมผมกินอันนี้อยู่ครับกินสมุนไพรหืมแม็กกี้ แม็กกี้กินสมุนไพรอยู่เรียกเขา โอ้แม็กกี้หญิง หญิงกินคางแม็กกี้ด้วยเหรอ อืม โอ้หญิงกับแม็กกี้คนละไซส์เลย แม็กกี้ น่ารักที่สุดเลย โนไปไหนละ โน โนไปคุม คุมนำโชคอยู่นั่นน่ะ เอามาวินไปเลย เอามาวินไปเลยมาวิน มานี่นี่